Because I don't wanna be in Helsinki art scene. I don't wanna be in. I don't wanna be in Helsinki art scene. I don't need, I don't need, I don't need to be in Helsinki art scene.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับผมณัฐวิทย์นะครับ
และผมโอมครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอ 7 วิธีลืมแฟนเก่าจะเป็นยังไง ไปชมกันเลย
ไปชมกันเลย
ลบ
เฮ้ย
ฮะ
ทำอะไรวะ
ลบรูปแฟนเก่ากูอยู่ไง อะไรมึงวะ
ว่างไปโรงพยาบาลบ้างนะ
ไปทำไมวะ
เช็คสมอง
มึงว่ากูบ้าเหรอ เฮ้ยเพื่อนมึงต้องเต้นนะเว้ยช่วงเนี้ยกระแสแดนกำลังมาแรงเลยนะเว้ย ช่วงเนี้ยแดน
นั่นอะไรวะ
แล้วผู้หญิงอ่ะเขาบอกว่าไอ้ใช้ครีมอะไรวะครีมซีซีครีมมันจะทำให้ขาวนะ จะทำให้ขาวมากเลยครีมซีซีอ่ะ ถ้าทาครีมไปเนี่ยโอ้โหโคตรขาวเลยฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปก่อนนะเพื่อนนัดไปว่ายน้ำอ่ะ
ไปไหน อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ไปหนึ่งละ ช่วงนี้มึงต้องดูแลตัวเองให้มากนะเพราะว่าช่วงนี้มันอากาศมันร้อนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฮัลโหลว่าไงอ่ะ อ่าโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ฮะไปไหนไปไหน
ไปแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนมารับ
อ๋อเพื่อนมารับเราไปไหนอ่ะ
งั้นกูไปแล้วนะ
ไปไหนวะ
ไปไหนไม่รู้อ่ะเพื่อนกูบอกให้ไปอ่ะ บ๊ายบาย
มึงอยู่กับกูก่อนกูเหลือมึงคนเดียวแล้วนะมึงอย่าทิ้งกูสิกูต้องใช้เวลาอยู่กับมึงให้เยอะนะเว้ย
เฮ้ย ไปแล้ว
มึงฟังก่อนสิมึงเชื่อใจกูมึงจะไปไหน มึงรักกูไหมเนี่ยมึงเพื่อนแท้กูจริงไหม
โอ้
ไอสัตว์ มึงเหลือแค่นี้ให้กูนะไอเพื่อนทรยศ
โอ้ยอ้าวทำไมตรงนี้วะ
กูลืมแฟนเก่ากูไม่ได้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
กูลืมเขาไม่ได้จริงๆ
ถ้ามึงอยากลืมนะ มึงต้องทำสิ่งที่มึงรัก
ทำสิ่งที่กูรักเหรอ
ใช่ มึงทำอะไรวะ
Capture
Capture
Capture Capture แฮปโจ
มันเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยทำอะไรวะ
หืม ต้องดูแลตัวเองสิ
ทำอะไรเนี่ย
ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองนะ
ให้กูช่วยไหมอ่ะ
มึงก็ต้องดูแลตัวเองด้วยมึงไม่ต้องช่วยกูกูช่วยตัวเองได้
ไม่
เดี๋ยวทาให้โอเคนะ นี่เลย นี่ ฝากถึงคนดูด้วยนะครับช่วงนี้อากาศมันร้อน ต้องดูแลตัวเองให้มากนะครับ นี่นะเฮ้ยโอม เมื่อวานนะมึงเป็นไงบ้างวะที่มึงไปซ้อมบอลน่ะ
เออมันก็สนุกดีอ่ะ กูได้ออกกำลังกาย
อ๋อ
แม่เฮ้ยมึงได้ใส่นวมตีบอลด้วยนะเว้ย
ใส่น้ำตีบอลให้เหรอ
เออว่ะ
ใครเหรอก็พี่ที่เราเจอเมื่อวานไง จริงดิ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่ามองอย่ามองใจเย็นอย่ามอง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 นี่มองหน้ากูมองหน้ากูอย่ามองมันอย่ามอง มองใจเย็นไว้ใจเย็นใจเย็น
ทำงาน ทำงาน เก็บเงิน ทำงาน เก็บเงิน ช่วยเหลือ ผ่องใส ไม่ป่วย พัฒนา ฉลาด ชาติเจริญไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
เป็นยังไงบ้างครับกับ 7 วิธีลืมแฟนเก่านะครับถ้าเพื่อนชอบวิธีไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับพวกเราได้ที่ตรงนี้ครับ กดเลย
ได้
กด ฝากเข้าไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของพวกเราได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ